ลูกเป็นหนี้พี่ชายเขาไว้แต่ก็ยังไม่ได้ชำระบัดนี้พี่ชายตายไปแล้ว ลูกมีความไม่สบายใจอยากจะชดใช้ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยแนะนำวิธีใช้ในชาตินี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอางี้จ้ะ
ครับ
ทายาทเขามีไหม ถ้าเขามีลูกลูกสาวลูกชายและภรรเมีย
โอ้ พระ <laughs> ลงเมีย
เอาสองอย่างควบกันภรรยากับเมีย
ครับ โอ
ไม่งั้น้เดี๋ยวใครจะค้านเอา
ครับครับไม่ใช่
ถ้าภรรยาเขามีอยู่ก็ได้ทายาทเขามีนะ
ครับ
ให้กับทายาทเขาไปถ้าหาทายาทไม่ได้ก็เอาเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้
อ๋อ
นี่ต้องเขาไม่มีทายาทจริงๆนะ
ครับครับ
ทางนั้นนะ
ก็มันเวลาล่วงมาต้อง2-3 ปีนี่จะต้องเพิ่มอะไรดอก
โอ้
เบี้ยอะไรเปล่า
ไอ้เรื่องเพิ่มไม่ต้องห่วงถ้าจะเพิ่มเท่าไรไปส่งไปวัดท่าซุงเจ้าของนี่ไม่ต้องห่วง แต่มันไม่จำเป็นสุดแล้วแต่เรานะ
<laughs> ครับครับ
แล้วแต่เราเอางี้เลยกว่าสัญญาเดิมกับเจ้าของเดิมมีไว้ยังไง
ยังไงก็ อ๋อ
ถ้าสัญญามีว่าต้องชำระดอกเบี้ยให้ก็ว่าไปตามนั้น
ครับครับ
ถ้าไม่มีสัญญาเดิมแค่ยืมเฉยๆส่งแต่ต้นก็ได้ถ้าเมตตาจะแถมก็ได้นะให้ทายาทเขานะ
ครับครับ แล้วก็ครับถ้าทายาทไม่อยู่ก็ถวายเป็นสังฆทานอะไรไปเลยงั้นนะ
ไม่ใช่ก็ลูกเขามี
ครับครับ
ถ้าลูกมีลูกสาวมีลูกชายมีภรรยามีอะไรเนี่ยเขาเป็นทายาทกันใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ก็ให้กับเขาก่อนเพราะเขามีส่วนที่พึงได้
ครับ อ๋อครับ
ถ้าหาไม่ได้จริงถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้ไปเลยแล้วสร้างอะไรก็ได้นะ
ครับ จะได้สบายใจนะครับครับ
ใช่ใช่ใช่